สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่อยากจะมาบอกต่อแล้วก็แนะนำกันด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาครับเกี่ยวกับเรื่องของผิวกายหมองคล้ำไม่ว่าจะดำแดดดำกรรมพันธุ์หรือว่าอาจจะดำด้วยพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่คุณนั้นอยากจะหาตัวปกป้องฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะครับผมแนะนำเลยสำหรับเซตนี้นั่นเองนะครับ1เซตประกอบไปด้วย4ตัวด้วยกันนะครับไม่ยุ่งยากทาก่อนนอนแล้วคุณก็นอนแล้วก็ตื่นเช้ามานะฮะก็จะเป็นการบำรุงผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยนะฮะสำหรับการใช้ก็คือตัวนี้นั่นเองตัวนี้ครับคือตัวมีน่าโลชั่น by มีนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกครับว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ1ผิวแห้งกร้าน2ผิวหมองคล้ำนะครับ3คือมีพวกรอยด่างดำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นบริเวณผิวหรือว่าผิวไม่เรียบเนียนตัวนี้นะฮะจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดนะฮะจากแก่นมหาดนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากตัวธรรมชาติอื่นๆอีกด้วยซึ่งตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นนะฮะใช้เป็นตัวแรกหลังจากนั้นเนี่ยตัวนี้นะฮะ3ตัวก็จะมีการเขาเรียกว่าผสมผสานกันนะครับเพื่อให้ได้เป็นเซตนั่นเองนะครับตัวแรกนี้เลยนี่ก็คือเป็นตัวครีมโสมคุณยูนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโสม original นะฮะของแบรนด์นี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใครที่มีปัญหานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผิวเนี่ยที่มันหมองคล้ำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการเร่งนะฮะทำให้ผิวของคุณนั้นขาวสว่างกระจ่างใสด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้คือตัว U White Cream นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสารสกัดนะฮะพืชนานาชนิดนะครับจากเกาหลีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ช่วยนะฮะทำให้ผิวของคุณนั้น 1 อิ่มน้ำขึ้นนะครับ2พวกรอยด่างดำต่างๆนะฮะให้มันเรียบเนียนนั่นเองส่วนตัวสุดท้ายครับก็คือตัวนี้เป็นตัวโสมวิตซีนะฮะตัวนี้ก็จะไปเร่งนะฮะทำให้ผิวของคุณนั้นขาวขึ้นนั่นเองนะครับ3ตัวนี้เนี่ยใช้ในปริมาณนะครับที่ต้องผสมผสานกันโดยจะใช้ตัวนี้นะฮะครีมโสมแล้วก็ตัวครีมยูไวท์ครีมตัวนี้นะฮะผสมกัน1ต่อ1หลังจากนั้นนะครับก็หยดนี่เลยปริมาณ5หยดด้วยกันนะฮะหลังจากนั้นนะครับคุณก็ทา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 แค่นี้แหละครับก็จะทำให้ผิวของคุณนั้นสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับซึ่งวิธีขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ